ยุคนี้ทำอาชีพเสริมอะไรดีจึงจะมีรายได้ที่น่าสนใจนะรู้สึกไหมครับว่าหลายครั้งนะครับเราทำงานกันเต็มเดือนเลยนะนะแต่พอสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ <laughs> พอดีเงินเดือนแม่งหมดตั้งแต่กลางเดือนแล้วเคยเป็นไหมเนี่ยนะครับก็เพราะว่าค่าครองชีพยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะขึ้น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 ใช่ไหมแล้วรายได้เราเป็นยังไงอ่ะเท่าเดิมจริงปะนะครับดังนั้นชั่วโมงนี้นะครับเราก็รู้เลยว่าเฮ้ยอาชีพเสริมเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ทางเลือกนะนะครับไม่ใช่แค่ side income นะครับแต่มันคือทางรอดครับมันคือ survival income แล้วในขณะนี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าจะเลือกอาชีพเสริมนะยุคนี้ต้องฉลาดเลือกนะครับอย่าเลือกงานที่เราจะต้องนะครับเอาเวลาของเรานะครับไปแลกเงินนะครับเพราะยังไงเวลามีจำกัด ถูกต้องไหมครับแต่ต้องเลือกนะครับงานที่เราทำครั้งเดียวครับแต่เติบโตได้อย่างต่อเนื่องซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า scalable system นะครับ scalable system เนี่ยเป็นคำศัพท์ใหม่เอี่ยมที่กำลังฮิตมากในอเมริกานะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจมากครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาขยายความเพิ่มขึ้นนะแต่ scalable system นี่แหละครับคือสิ่งที่ A4S กำลังทำอยู่ในขณะนี้ครับ A4S เนี่ยไม่ใช่แค่อาชีพเสริมธรรมดานะครับแต่มันคือแพลตฟอร์มของธุรกิจแห่งอนาคตนะครับเป็น Future Business Platform นะครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะสร้างรายได้ผ่านมือถือคุณได้ตลอดเวลานะครับสร้างรายได้ที่จริงเลยนะโดยที่ไม่ต้องออกจากงานประจำนะครับพอสุดท้ายแล้วนะครับคนที่เริ่มทำงานเสริมแต่วันนี้คือคนที่อยู่รอดในวันพรุ่งนี้เห็นด้วยไหมครับและที่แน่คือถ้าอยากมีอาชีพเสริมนะฮะที่ไม่ต้องวิ่งหาลูกค้าแต่ให้ระบบทำงานแทนได้นะครับลองมารู้จักกับ A4S ครับคุณจะรู้ว่าอาชีพเสริมที่ดีนั้นมีอยู่จริงนะ